สวัสดีค่ะ หากพูดถึงตลาดในตัวเมืองเชียงใหม่ใครก็คงจะนึกถึงตลาดวโรรสเป็นที่แรกนะคะ ที่รวบรวมสินค้าที่หลากหลายเครื่องอุปโภคบริโภคสินค้าของฝากนะคะ แต่ยังมีตลาดอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนคงยังไม่รู้จักนะคะนั่นก็คือตลาดของชาวจีนยูนานนะคะซึ่งสะท้อนวิถีวัฒนธรรมของชาวจีนยูนาน เป็นการรวบรวมกลุ่มคนของชาวจีนยูนานที่มาขายค้าขายด้วยกันนะคะ วันรุ่งขึ้นนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมที่ตลาดจีนยูนานเพื่อดูวิถีชีวิตของชาวจีนยูนานกันค่ะ
การเดินทางของชาวจีนมุสลิม เริ่มจากท่านเจินชงหลิง ได้เดินทางร่วมกับกลุ่มพ่อค้าที่มาจากมณฑลยูนนาน เพื่อทำการค้าบริเวณรัฐฉานประเทศพม่า และเข้าสู่ประเทศไทยทางเขตอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เข้าสู่จังหวัดลำปาง ตาก ลำพูน และเชียงใหม่ ต่อมาท่านสมรสกับชาวพื้นเมืองคือ คุณย่านก ที่อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของจอมพลถนอมกิตติขจร อดีตนายกรัฐมนตรี และได้ปักหลักปักฐานอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทย ท่านเจินชงหลิง ได้เข้ามาค้าขายบริเวณอำเภอแม่แจ่ม ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเชียงใหม่ และมุ่งเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ ตั้งถิ่นฐานบริเวณย่านศูนย์การค้าเวียงพิงค์ หรือไนท์บาซ่า ประมาณหนึ่งในสามจะนับถือศาสนาอิสลามและใช้ภาษาจีนกลาง นอกจากนั้นจะนับถือบูชาบรรพบุรุษและถูกกลืนไปในวัฒนธรรมล้านนา โดยผู้ที่เป็นมุสลิมจะถูกเรียกว่า ผาสี่ แต่ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมจะเรียกว่า ผาห้า สันนิษฐานได้ว่าคำว่าผาสี่อาจมาจากภาษาไทใหญ่ที่มีความหมายว่าเปอร์เซีย ชาวมุสลิมที่มีลักษณะวัฒนธรรมและค่านิยมเช่นเดียวกับชาวจีน เพียงแต่นับถือศาสนาอิสลาม
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมรำพึงสู่ใจของใครคนหนึ่งซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับคืนข่าวคราวนั้นน่าเป็นห่วงเจ้าดอกยาร่วงถูกไล่ใส่